โอ้ย เกาหลีเหนือโดนตราหน้าอีกแล้ว สื่อมวลชนเกาหลีใต้เปิดฉากโจมตีอย่างหนักจัดหนักถึงขั้นเปิดโปงซ้ำซากว่าประเทศนี้ใช้แพลตฟอร์มการเงินของกัมพูชา Huione Pay เป็นเครื่องมือหลักในการฟอกเงินคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทที่ได้มาจากการแฮกและกลอุบายทางไอทีระดับรัฐบาลจริงๆนะ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากๆเลยอยากรู้หรือไม่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงดึงดูดความสนใจของโลกใบนี้ขนาดนี้ อ่านต่อสิจะได้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากหน้าแรกของข่าว เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช ไปจนถึงหมวดต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช อาราว และข่าวต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช อาราว สแลช เก้าศูนย์สี่ศูนย์ รวมถึงเอเชีย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช มกรไลน์ ดอท คอม สแลช อาราว สแลช เก้าศูนย์สี่ศูนย์ สแลช เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ แต่ละหมวดนี้ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นโดยข่าวนี้ชื่อว่าเกาหลีเหนือโดนตราหน้าอีกแล้ว สื่อเกาหลีใต้เปิดฉากโจมตีอย่างหนักจัดหนักถึงขั้นเปิดโปงซ้ำซากว่าประเทศนี้ใช้แพลตฟอร์มการเงินของกัมพูชา Huione Pay เป็นเครื่องมือหลักในการฟอกเงินคริปโตเคอเรนซีมูลค่ากว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาทีและปรับปรุงล่าสุดในเวลาเดียวกันโดยผู้จัดการออนไลน์ มาลงรายละเอียดกันเถอะตามรายงานของโคเรียจุนกองเดลี่สื่อชั้นนำของเกาหลีใต้ ซึ่งอ้างอิงจากผลการสืบสวนระหว่างประเทศที่ประกาศเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมคณะติดตามการคว่ำบาตรพหุภาคีหรือ MSMT ที่มีตัวแทนจาก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศรวมถึงเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้ชี้ชัดว่า Huione Pay กลายเป็นช่องทางหลักในการฟอกเงินสำหรับเกาหลีเหนือแม้ว่าแพลตฟอร์มนี้จะถูกสหรัฐอเมริกาฉลบมติคว่ำบาตรไปแล้วก็ตามเนื่องจากเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินที่เชื่อมโยงกับขบวนการค้ามนุษย์และการกักขังซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับปรินโฮด อิงกรุ๊ปของกัมพูชา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการฟอกเงินคริปโตเคอเรนซีกันก่อนนะการฟอกเงินคือการทำให้เงินที่ได้มาจากทางผิดกฎหมายดูเหมือนถูกต้องตามกฎหมายโดยปกติจะใช้แพลตฟอร์มหรือระบบการเงินต่างๆช่วยซ่อนร่องรอยในกรณีนี้เงินคริปโตที่ขโมยมันจะถูกแปลงหรือซ่อนผ่าน Huione Pay ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเงินดิจิทัลของกัมพูชาเหมือนกับการล้างรอยนิ้วมือในฉากอาชญากรรมแต่ในโลกดิจิทัลนั่นเองและนี่แหละจุดที่เราควรคิดว่ากัมพูชาเองมีส่วนรับผิดชอบแค่ไหนในเรื่องนี้บางคนอาจบอกว่ากัมพูชาเป็นแค่เครื่องมือ แต่จริงๆแล้วการใช้แพลตฟอร์มในประเทศของตัวเองอาจสะท้อนถึงความร่วมมือที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก รายงานนี้ยังให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการที่หน่วยไซเบอร์ของเกาหลีเหนือซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกรมอุตสาหกรรมยปโทนของพรรคแรงงานสำนักข่าวกรองทหารและกระทรวงอุตสาหกรรมพลังงานปอนปนูทำการขโมยและฟอกทรัพย์สินดิจิทัลหน่วยงานเหล่านี้เกือบทั้งหมดอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ซึ่งหมายความว่าพวกเขาถูกห้ามทำธุรกรรมทางการเงินกับประเทศอื่นๆแต่ดูเหมือนว่าจะยังหาช่องโหว่ได้อยู่ดีนี่เป็นการกระทำที่ซับซ้อนมากเพราะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทีระดับสูงและสำหรับคนที่ใหม่ ณคุ้นเคยมาดูตัวอย่างง่ายๆกันแฮกเกอร์เกาหลีเหนืออาจอ้างตัวเป็นนักลงทุนหรือผู้สรรหาบุคลากรแล้วล่อลวงเหยื่อให้ดาวน์โหลดมัลแวร์โปรแกรมอันตรายที่แฝงตัวในอุปกรณ์หรือจัดสัมภาษณ์งานปลอมเพื่อจ้างงานทางไกลและในบางครั้งพวกเขายังขายข้อมูลที่ขโมยไปให้กับกลุ่มมัลแวร์เรียกค่าไถ่จากรัสเซียอีกด้วยเหมือนกับการขายของที่ขโมยมาในตลาดมืดแต่ระดับโลก ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงกันยายน สองพันยี่สิบห้า เกาหลีเหนือเชื่อว่าขโมยคริปโตเคอเรนซีไปมูลค่าราว สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทและตามที่ MSMT ระบุรัฐบาลเกาหลีเหนือใช้เงินเหล่านี้ไปจัดซื้ออาวุธและวัตถุดิบต่างๆที่ถูกห้ามโดยมติ ยู เอ็น เอส ซี ซึ่งอาจรวมถึงวัตถุสำหรับพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธเป็นเรื่องที่น่าตกใจว่าเงินจากโลกดิจิทัลที่ดูไร้ตัวตนกลับนำไปใช้ในความขัดแย้งระดับโลกได้ขนาดนี้แต่เดี๋ยวว่านี่เป็นส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปนั่นคือการที่คริปโตเคอเรนซีทำให้การโอนเงินข้ามพรมแดนง่ายขึ้น แต่ก็ยากต่อการควบคุมด้วยเช่นกันคุณคิดว่าประเทศต่างๆควรมีกฎหมายที่เข้มงวดกว่านี้สำหรับคริปโตหรือไม่หรือว่ามันเป็นความท้าทายที่ยากเกินไป ส่วนเงินทุนที่ฟอกแล้วมักถูกแปลงเป็นเงินสดผ่านคนกลางในต่างแดนโดยที่ระบบ Union Pay ของจีนเป็นช่องทางสำคัญเครือข่ายฟอกเงินในรัสเซียฮ่องกงและกัมพูชาต่างก็ใช้ระบบนี้เพื่อประโยชน์รวมถึง Huione Pay ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการฟอกเงินนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศ แต่เป็นเครือข่ายระดับโลกที่ซับซ้อนและนี่แหละจุดที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากเพราะบางคนอาจเห็นว่าสหรัฐหรือประเทศตะวันตกกำลังใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือในการกดดันเกาหลีเหนือแต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจเป็นความจริงที่ต้องเผชิญเพื่อรักษาสันติภาพโลก รายงานยังระบุว่าหน่วยข่าวกรองเกาหลีเหนือมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพนักงานของ Huione Pay ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งช่วยให้รัฐบาลเปียงยางฟอกเงิน สามสิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์ที่ขโมยมาจาก ดี เอ็ม เอ็ม Bitcoin แพลตฟอร์มคริปโตของญี่ปุ่นในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ และก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบสอง องค์กร Green Pine Association ของเกาหลีเหนือใช้ Huione Pay ฟอกเงิน หกร้อย ล้านดอลลาร์จาก Axie Infinity บริษัทเกมของเวียดนามเห็นไหมว่าการโจมตีแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆและขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนกับเกมที่ไม่มีวันจบแต่สำหรับมือใหม่อยากให้เข้าใจว่าการขอโมยคริปโตมักเริ่มจากช่องโหว่ในระบบนิรภัยของแพลตฟอร์มต่างๆเช่นการพยายามเข้าถึงบัญชีผู้ใช้ผ่านอีเมลลวงหรือ Social Engineering ประเทศต่างๆใน MSMT ได้แสดงความกังวลและพูดคุยกับรัฐบาลกัมพูชาในเดือนตุลาคมและธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยอ้างว่า Huione Pay สนับสนุนองค์กรต่างๆของเกาหลีเหนือที่ถูก ยู เอ็น คว่ำบาตรแม้ธนาคารกลางกัมพูชาจะถอนใบอนุญาตแต่ Huione Pay ยังคงดำเนินการต่อจนกระทั่งฟินซิงของสหรัฐจัดให้ฮุยวันกรุ๊ปเป็นความกังวลหลักในการฟอกเงินในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและนี่คือส่วนที่อาจทำให้ใครๆตกใจทำไมกัมพูชาจึงปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้บางคนอาจโต้ว่ากัมพูชาเองก็เป็นเหยื่อของแรงกดดันจากต่างชาติแต่ในทางกลับกันมันอาจ เป็นการเลือกข้างที่ไม่ฉลาดในเกมการเมืองโลก สุดท้ายถ้อยแถลงร่วมของรัฐสมาชิก สิบเอ็ด ประเทศใน MSMT ย้ำถึงพันธสัญญาในการบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตร ยู เอ็น ที่มุ่งต่อต้านเกาหลีเหนือและเรียกร้องให้เปียงยางมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในทุกการเจรจารวมถึงเรียกร้องให้ทุกสมาชิก ยู เอ็น ร่วมมือต่อต้านการอำนวยความสะดวกกิจกรรมผิดกฎหมายของเกาหลีเหนือที่คุกคามสันติภาพและความมั่นคงโลก ที่มาโคเรียจุนกองเดลี่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการอภิปรายนะ คุณคิดเหมือนกันไหมว่าการคว่ำบาตรเหล่านี้เพียงพอที่จะหยุดยั้งเกาหลีเหนือ หรือว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สูสีระหว่างเทคโนโลยีและกฎหมายที่ล้าสมัย และเรื่องของกัมพูชาเล่า มันสมควรถูกตำหนิหนักกว่านี้หรือไม่เพราะปล่อยให้แพลตฟอร์มของตัวเองถูกใช้ในทางผิด บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิอยากได้มุมมองจากทุกคนเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียกัน